กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ เตรียมจัดงานประกวดรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือรางวัล Design Excellence Award สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด The Power of Sustainable Design จุดพลังสร้างสรรค์งานดีไซน์อย่างยั่งยืน ผสานซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์ การออกแบบสินค้าและบริการของไทยสู่สากล เพิ่มความเชื่อมั่นทางการค้า และศักยภาพทางการแข่งขันเชิงรุกธุรกิจ การส่งออกเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน โดยมีนายภูสิต รัตนกุล เสรีเริงฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ เข้าเป็นประธานในพิธ
ครับก็วันนี้เราก็ได้มาแถลงข่าว
ี
โครงการเปิดตัว DEmark นะครับปีที่ สิบเจ็ด นะครับ DEmark ก็ย่อมาจาก Design Excellence Award นะครับการออกแบบยอดเยี่ยมของสินค้าและบริการที่เป็นแบรนด์ไทยนะครับไปสู่ตลาดโลกครับ ใน สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ช่วยแบรนด์ไทย พัฒนาแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับไปสู่ตลาดโลกมากกว่า พันรายรายการนะครับหรือพันแบรนด์แล้วกันนะครับ สิ่งที่ พิเศษสำหรับ DEmark ก็คือ ได้รางวัลในเมืองไทยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มให้ไปต่อยอดในต่างประเทศได้ โดยเฉพาะในประเทศที่ เป็น กูรูหรือปรมาจารย์ด้านการออกแบบ ก็ว่าได้ก็คือญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเรามีความตกลงกับ Japan Institute of Design Promotion นะครับหรือ เจ ดี พี เนี่ยในการที่จะ เชื่อมโยงโครงการ DEmark กับโครงการ Good Design Award ของญี่ปุ่นครับ G-Mark ผู้ที่ชนะโครงการ DEmark เนี่ยสามารถเข้ารอบ โครงการ G-Mark ของญี่ปุ่นได้โดยอัตโนมัติ และใน สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประกอบการไทยหรือแบรนด์ไทยที่ที่ได้ DEmark แล้วไปชนะ G-Mark เนี่ยก็มีมีเป็นหลักร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าแบรนด์แล้วครับที่ ที่ได้ G-Mark ของญี่ปุ่นเพราะถ้าถ้าได้ G-Mark ถ้าได้ standard ของญี่ปุ่นนี่ก็คือก็คือมาตรฐานโลกอะครับครับ ที่ผ่านมาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็วัดได้ด้วยมูลค่าเลยก็คือ ผู้ประกอบการไทยที่ได้ DEmark เนี่ย สร้างมูลค่าส่งออกให้กับประเทศอย่างชัดเจนนะครับถ้าดูง่ายๆเลยในสี่ปีที่ผ่านมาก็คือระหว่าง หกสิบสองถึงหกสิบห้าเนี่ย ในแบรนด์ หลายสิบแบรนด์ที่ได้รางวัล DEmark เนี่ยสร้างมูลค่า ในการส่งออกนะครับให้กับประเทศเนี่ยเป็น เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท นี่นี่แค่แค่แบรนด์ที่ชนะใน
ในช่วงเวลานี้
ในช่วงเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ก็เป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจแล้วก็จะพัฒนาต่อไป โดยในปี ปีนี้ปีที่ สิบเจ็ด ของ DEmark เนี่ยเราก็ยึดธีม Power of Sustainable Design นะครับก็คือความยั่งยืน Sustainability บี ซี จี นะครับซึ่งก็เป็นเป็นจุดแข็งของนักออกแบบไทยอยู่แล้ว ที่ใช้อัตลักษณ์ของไทยใช้วัตถุดิบไทยใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ภูมิปัญญา ท้องถิ่นของของไทยเนี่ยในการที่จะทำให้การออกแบบเนี่ยมีความยั่งยืนสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นที่เป็นสิ่งพิเศษในปีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ หารือเราได้เริ่มหาหารือแล้วนะครับกับการแข่งขันด้านออกแบบแล้วก็ institute ต่างๆด้านออกแบบในประเทศที่เป็นตลาดสำคัญของไทยนะครับเช่นจีนเป็นต้นนะครับในการที่จะเชื่อมโยงรางวัล DEmark เข้ากับ รางวัลของประเทศ ต่างๆครับ นอกเหนือนอกเหนือจาก G-Mark ครับ
อ๋อจริงๆแล้วเป็นเวทีที่ทำให้เอ่อเราเรามีโอกาสได้ฟังเสียงของภาคเอกชนอะนะคะแล้วก็มันเห็นทิศทางเลยว่าเอ่อตอนเนี้ยเอ่อการขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆเนี่ยจะไปในทิศทางใดเวลาเราร่วมมือกับภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือแม้แต่หน่วยงานสมาคมที่มาร่วมเป็นกรรมการในการที่กำหนดหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะเลยทำให้เราเห็นแนวโน้มในการที่เราจะพัฒนานะคะสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดโลกต่อไปได้ด้วยค่ะ เมื่อกี้นี้ก็ได้มีโอกาสพูดในเวทีนะคะจริงๆเราก็ด้วยความที่เราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็คาดหวังว่ามันจะเกิดการเอ่อการเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเอ่อในในเวทีนี้เยอะมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในภูมิภาคคือจริงๆเรามีคนที่มีเอ่อความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแล้วก็มีเอ่อผลงานดีๆหรือความคิดไอเดียดีๆเนี่ยจากในภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยอยากจะให้เวทีนี้เป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนน่ะได้มามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็การตัดสินเนี่ยมันจะทำให้เอ่อคนที่มีผลงานของตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อดูดูผลงานของคนอื่นที่เขาได้รางวัลนะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลเนี่ยเอ่อก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเวทีนี้ด้วยค่ะก็จริงๆแล้วเรามีเวลาสองเดือนนะคะในการที่จะเอ่อเปิดรับสมัครวันนี้นะคะจนถึงวันที่สามมิถุนายนนะคะแล้วก็ขอบเขตของรางวัลในปีนี้นะคะเรามีเปิดกว้างไปในหลายรูปแบบมากขึ้นนะคะแล้วก็มีสาขาถึงแปดสาขารางวัลไม่ใช่เพียงแค่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบแล้วนะคะงานออกแบบเอ่อการให้บริการออกแบบยกตัวอย่างเช่นการออกแบบกราฟิกการออกแบบ interior หรือแม้การการออกแบบ packaging เนี่ยก็เป็นสาขาที่ที่เราอยากจะเปิดรับเอ่อจำนวนผู้สมัครเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของสาขาใหม่คือการบริการออกแบบนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มดิจิทัลอันนี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะที่คิดว่าจะเป็นเอ่อดาวเด่นที่จะทำให้เราขยายนะคะผลงานการออกแบบที่ไปในเชิงเอ่อ เทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ดีมาร์คอวอร์ด ดอท เน็ต นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่หลักเกณฑ์การรับสมัครนะคะ รวมไปถึงแบบฟอร์มการสมัครที่ค่อนข้างเอ่อเป็นมิตร แล้วก็เอ่อมีรายละเอียดที่ทำให้ทุกท่านเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ